เป็นเรื่องของฝาท่อที่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นฝาท่อนะคะ มีชายคนหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยเขาลงมาจากรถเพื่อ
ครับ
ครับ
ที่จะไปซื้อเค้กระหว่างที่เขาเดินบนฟุตบาทนะคะกับตกลงไปในฝาท่อแล้วไม่ได้ตกแค่ครึ่งตัวนะคะ ตกลงไปทั้งตัวไปดูภาพพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมมองไปที่ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวนะคะ นี่ค่ะ คนนี้แหละค่ะนี่อุ้ยตกลงไปเลยนะคะ
อุ้ย
ก็เป็นจังหวะที่เขากำลังเปิดประตูออกจากรถนะคะ แล้วก็เหยียบตรงฝาท่อระบายน้ำพอดีนะคะ แล้วก็หล่นลงไปเลยผู้หญิงที่มาด้วยเนี่ยก็ตกใจทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะ
อืม
นี่จมมิดหัวเลยนะฮะ
ครับ
จมมิดหัวไปเลยล่ะค่ะ ซึ่งเหตุนี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทันทีที่เขาตกลงไปเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ตะโกนเรียกนะคะ ให้คนที่อยู่ใกล้เคียงมาช่วย ซึ่งก็มีพลเมืองดีนะคะ เข้ามาช่วยนำบันไดหย่อนลงไปแล้วให้ผู้ชายนี้คนนี้เนี่ยปีนขึ้นมาเพราะว่ามันลึกจริง
อืม
ๆนะคะ
ครับอืมอืม
ชายคนนี้นะคะเขาอายุ 32 ปีค่ะคุณผู้ชมก็เป็นแผลถลอกตามร่างกายที่ขาลำตัวแล้วก็เลอะโคลนด้วยนะคะ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทางร้านก็ได้นำสิ่งของมาวางเป็นจุดๆนะคะ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเนี่ยแหละมีคนตกลงไปแล้วก็ไม่อยากให้ใครตกลงมาอีกนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าก็พยายามระวังกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจะวันหนึ่งเนี่ยจะมีคนตกลงไปนะคะ แต่ว่าล่าสุดทางเทศบาลก็ได้มาซ่อมแซมบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ยังไงก็เดินทางบนฟุตบาทเนี่ยอาจจะต้องดูทางสักนิดนึงนะ
ครับ
นอกจากเราเดินบนฟุตบาทแล้วเนี่ยเหยียบตัวหนอนฝนตกน้ำกระเด็นแล้วเนี่ยฝาท่อก็สำคัญเหมือนกัน
เป็นกับดักเหรอ
เป็นกับดัก
แต่คือเปลี่ยนฝาท่อใหม่แล้วก็น่าจะไม่มีปัญหานะฮะแต่ว่ายังไงก็ต้องระมัดระวังอย่างที่คุณเฟรนช์ฟรายบอกนะเมื่อกี้ถ้าเกิดผมเป็นผู้หญิงที่เดินนำหน้ามาคนเดินตามหลังมาอยู่ดีหันไปอ้าวหายไปแล้วก็คงทำอะไรไม่ถูกตกใจเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ต้องไปเช็คทุกฝาเลยนะฝาท่อไหนที่มีความชำรุดอะไรต่างๆนะเพราะไม่มีใครรู้จริงๆว่าด้านล่างเนี่ยมันจะชำรุดทรุดโทรมแค่ไหนยังไง
ค่ะ เรื่องใหญ่เลยนะ ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าพ้นเคราะห์แล้วกันนะ
ค่ะ
ฟาดเคราะห์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ